ข่าวแรกเนี่ยขอเริ่มด้วยเรื่องของอาหารนะครับ คือตอนนี้มันมีร้านอาหารแล้วนึชื่อว่า The Ivy Restaurant นะครับ เป็นร้านอาหารที่ข้างในจะมีเรื่องของพ็อปพวกต้นไม้นะครับ เรื่องของต้นไม้ใบหญ้านะครับ แล้วก็ เป็นร้านอาหารที่ดังมากนะครับ อยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ทำไมถึงดัง อ่าเดี๋ยวแถบออกหนึ่งก็คือ มีคนดังไปทานเยอะมากโดยเฉพาะนักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มีอยู่วันหนึ่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยนัดนี่เลยนะครับ ตรงๆเลย The Ivy นะครับเซอร์อเล็กเนี่ยอายุเยอะแล้วนะครับ นัดพวกกลุ่มเบคแฮมและอันกิกพอลสโคลนะครับนิกกี้บัตนะครับนี่พอลสโคลนะครับแต่งชุดแบบนี้ไปทานกัน The Ivy เป็นร้านอาหารหรูหรานะครับ ใครจะไปทานต้องแต่งตัวสุภาพนะครับอ่าให้ดูนะครับคาไว้ก่อน ภาพล่างด้านขวาจะเห็นว่ามีแกรี่เนวิลนั่งด้านซ้าย ถัดจากเนวิลเนี่ยเป็นนิกกี้บัต และเซอร์อเล็กเนี่ยอยู่ไกลสุดด้านซ้ายเห็นไหมครับ ท้ายโต๊ะเลยนะครับ ก็นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ เคยเห็นว่ามีนักฟุตบอลของแมนซิตี้เนี่ยไปทานก็เยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเดินทางไปสัปดาห์หน้าว่าจะไปนั่งทานแล้วก็ไลฟ์ถ่ายทอดสดมานะครับ ให้พี่ปองอัญชลีแล้วก็แฟนๆททบห้าได้เห็นกันว่าจะไปนั่งโต๊ะแบบนี้เลย นี่เป็น rooftop bar ข้างบนนะครับ คือมันเป็นแนวแบบธรรมชาตินะครับมาผสมกับผับ แล้วก็ราคาไม่ถูกนะครับ ไปดูราคานี่แพงใช้ได้ทีเดียว แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้เป็น The Best Restaurant ที่ดังมาก ของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ แล้วก็มีนักกีฬาเนี่ยไปดื่มกินไปเที่ยว อยู่หลายคนพอสมควรนะครับ